ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรีนำคณะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเยาวชนผู้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมและอำเภอเมืองลพบุรี เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสุวจีศิริปัญโย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี ได้นำคณะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเยาวชนผู้ได้รับทุนการศึกษาของมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดลพบุรี โดยมีคณะกรรมการทุนการศึกษาของมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำจังหวัดลพบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ มูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดลพบุรี ได้พิจารณาคัดเลือกเยาวชนเข้ารับทุน มูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับอาชีวศึกษาในจังหวัด โดยพิจารณาจากความสนใจ มีความประพฤติดี และมีความตั้งใจเล่าเรียน รวมทั้งความเป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้านการศึกษา ครอบครัวมีฐานะยากจน ยากไร้ หรือด้อยโอกาส โดยจังหวัดลพบุรีมีกำหนดการลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนเยาวชนผู้ได้รับทุนของจังหวัดลพบุรี รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม ราย ในระหว่างวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า และ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในครั้งนี้เป็นวันแรกของการลงพื้นที่ของคณะตรวจเยี่ยมเด็กนักเรียนที่ได้รับทุน ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมและอำเภอเมืองลพบุรีจำนวน หก รายได้แก่ เด็กหญิงชราพรสาดี บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลห้วยขุนราม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นางสาวทันทิตา พุกเงิน บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับแปด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี และเด็กหญิงกัญญาทิพย์ ชนะโพ บ้านเลขที่ สองร้อยเอ็ด หมู่ที่ สี่ ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี จากนั้นช่วงบ่ายคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเยาวชนผู้ได้รับทุน ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีได้แก่ เด็กหญิงธนัทพรวงเขี้ยม บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นางสาวทันธาดาเผื่อนฟัก บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดอนทอง อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี แต่มาศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี และนายสิทธิกรสังหรณ์ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลทองเอน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี แต่มาศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งจากการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครั้งนี้ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี ได้ให้โอวาทกับเยาวชน ที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าทุกคนให้เป็นคนดี เป็นเยาวชนที่ดี มีความซื่อสัตย์ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กตัญญูต่อบรรพบุรุษ บุพการี และผู้มีพระคุณ ผู้ได้สนับสนุนทุนการศึกษา ผ่านมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้า อีกทั้งขอให้ตระหนักถึงความจำเป็น และใช้ทุนการศึกษาที่ได้รับให้เกิดประโยชน์สูงสุด และขอให้เยาวชนทุกคนหลีกหนีห่างไกลจากอบายมุขตลอดจนสิ่งเสพติดต่างๆ ที่ก่อให้เกิดปัญหามากมายให้กับครอบครัวและสังคมอีกด้วย